มุกดาหาร เมืองแห่งสายน้ำ สายธรรม สามพิภพ ร่วมบุญใหญ่บำเพ็ญภาวนากับนาคาสามพิภพ พญาศรีภุชงค์ มุกดานาคราช พญานาคดินปตภีพิภพ โอกาสครั้งสำคัญที่จะได้ร่วมบำเพ็ญบุญกับพญานาคสามพิภพที่จังหวัดมุกดาหารเท่านั้น พญาอนันตนาคราช พญานาคน้ำบาดาลพิภพ พญาศรีมุกดามหามุนีนีลปาละนาคราช พญานาคฟ้าสวรรค์พิภพ ร่วมพิธีสวดมนต์เมือง ฟังธรรมกลางแม่น้ำโขง คืนวันออกพรรษาขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ถวายบุญกฐินสามพิภพแด่พระใหญ่ วันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด รวมบุญใหญ่ถวายพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ มิราเคิลมุกดาหาร มหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้